จะพอดีเลย มันจะพอดีกันเลยถ้าเกิดคุณ panic คิดว่ามันจะตบแล้วก็กดหลบไปแล้ว ตายแน่นอนครับ จังหวะคือคนเขาคิดมาแล้ว คนทำเกมคิดมาแล้ว ยิงมันยิงมันตุ้มตุ้ม ใจเย็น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  ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ เอาไปนู้นเฉย เฮ้ยมันเอ๋อมันเอ๋อมันเอ๋อ โอ้ยไปโว้ยกินเลือดกินเลือด เอาว่าเฟสสองแล้วเฟสสองแล้วมา เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ เอาว่าเอาว่ามึงตายแน่นอน
I love this creature.
โอ้โห ชิบหายเอ้ยมึงหวามาแล้วมึงก็มา กระโดดแทงกู
Embrace thine oblivion as shall I.
แม่งเอ้ย คือท่าแม่งโคตรเลยนะ ท่ามึงนี่โคตรแบบโคตรเลยอะ เย็นใจเย็น โอ้โหโดนจับ โอ้ย ออกไปกิน โอ้ยไม่พ้นได้ไงวะ เอาเฮ้ยเฟสสองยังไว เฮ้ยอะไรวะ ที่ผ่ากินยาพิษขวด โอ้ยเดี๋ยว ยิงมัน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  ชิบหายแล้วครับ โอเครอด งูมาแล้ว เอาว่ามิมิก สู้เขามิมิก มิมิกสู้เขา มิมิก เร็วทีเดียว ทีเดียว โอ้โหแม่ง
Upon thee.
อ้าวเฮ้ยมึงตายเฉยเลยกูก็ตายมึงก็ตาย อะไรวะเนี่ย ของเด้งครับ ไอ้บ้า วิธีฆ่าบอสแบบใหม่ครับ เปิดพรก่อนเลย เปิดพรก่อนเลย